หากคุณกำลังอยากที่จะทำแอนิเมชันให้กับสิ่งใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น part หรือแม้แต่ GUI โดยที่ไม่ต้องมานั่งทำแอนิเมชันด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องมานั่งคำนวณให้มันยุ่งยาก วันนี้ผม BoatDev จะพาทุกคนไปรู้จักกับ TweenService ครับ TweenService เป็น Service หนึ่งใน Roblox Studio ที่ทำหน้าที่ในการ tween หรือสร้างแอนิเมชันให้กับสิ่งต่างๆ อย่างง่ายดายและ smooth มากครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนใช้ TweenService ในการสร้างแอนิเมชันแบบง่ายๆกันครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับ ผมอยากให้ตั้งใจฟังสิ่งที่ผมจะพูดสั้นๆนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีคุณค่ากับทุกๆคนมากๆเลย และผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสดีๆอย่างนี้ครับสำหรับใครที่สนใจเรียนเกี่ยวกับการพัฒนา map Roblox โดยเน้นที่เรื่องของการเขียนสคริปต์ แต่เบื่อที่จะมาศึกษาจาก YouTube ซึ่งมีแต่คลิปคุณภาพต่ำ แล้วก็มีแต่คลิปแจกฟรีโมเดล แจกฟรีสคริปต์ อันนี้สำหรับคนที่พร้อมจะลงทุนกับความรู้นะครับ ผมแนะนำ Scripter School ครับ Scripter School เนี่ยเป็นเหมือนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นมา เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนสามารถสร้าง map ด้วยตัวเองได้ โดยเน้นที่การเขียนสคริปต์เป็นหลักครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้เมื่อเข้า Scripter School ไปแล้วเนี่ยก็มีดังนี้ครับหนึ่งคือคุณจะได้เรียน Scripting Course ที่ผมสอนด้วยตัวผมเอง ซึ่งคอร์สนี้ผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้ทักษะการเขียนสคริปต์ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงขั้นสูงครับ มูลค่าของคอร์สนี้เนี่ยจะอยู่ที่ พันห้าร้อย บาท สอง ก็คือคุณจะได้เรียน Simulator Workshop Course ครับ ซึ่งคอร์สนี้ผมจะพาทุกคนไปเขียนสคริปต์และสร้าง map แนว Simulator ด้วยตัวเอง โดยไม่ใช้ฟรีโมเดลและฟรีสคริปต์แต่อย่างใดครับผม มูลค่าของคอร์สนี้จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับ สาม ก็คือคุณจะได้เข้า Discord ของ Scripter School ครับ ซึ่งใน Discord นี้คุณสามารถมาพูดคุยปรึกษาหรือมาสร้าง connection กับ Scripter ที่เรียนจากผมได้ ปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกมากกว่า ร้อยห้าสิบ คนแล้วครับ และมีแค่ใน Discord นี้เท่านั้นนะครับที่คุณจะสามารถเข้าถึงผมโดยตรงได้ มูลค่าของ Discord นี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าร้อย บาท สี่ ก็คือคุณจะได้บริการวิเคราะห์สคริปต์โดย BoatDev ครับ ผมจะทำการวิเคราะห์สคริปต์ที่คุณให้มาแบบละเอียดครับว่ามีตรงไหนที่ควรปรับปรุง มีตรงไหนที่ดีอยู่แล้ว และตรงไหนที่ควรทำต่อไปนะครับ ซึ่งบริการนี้ผมตั้งราคาไว้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเป็นบริการที่ผมทำให้คุณแบบตัวต่อตัวเลยครับ มูลค่าของบริการนี้ก็คือ สองพัน บาทครับ และในอนาคตนะครับคุณจะได้เรียนออนไลน์แบบสดกับผมครับ ซึ่งคอร์สออนไลน์แบบสดนี้จะมีมูลค่าอยู่ที่ สี่พัน บาทครับ และคุณก็จะได้เรียนคอร์สอื่นๆจากผมครับ เช่นคอร์สพัฒนา map ยังไงให้มีคนเล่นเยอะ หรือว่าคอร์สสอนหารายได้จากการพัฒนา map หรือคอร์สอื่นๆครับ และก็จะได้เรียนคอร์สสอนด้านอื่นๆเกี่ยวกับ Roblox Studio จากผู้เชี่ยวชาญครับ โดยผมจะจ้างคนที่เชี่ยวชาญด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการปั้นโมเดล การทำ GUI การทำแอนิเมชันและด้านอื่นๆ ที่เกี่ยวกับ Roblox Studio มาสอนใน Scripter School ครับ โดยทั้งหมดนี้มีมูลค่ารวมกันมากกว่า หมื่น บาทครับผม แต่ราคา หมื่น บาทนี้ผมไม่ขายครับ ผมขายในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ซึ่งมันถูกกว่าราคาเต็มถึง สิบ เท่าเลยครับ และในอนาคตราคามันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมแนะนำให้ไปดูคลิปแนะนำคอร์สที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ก่อนนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจรายละเอียดของ Scripter School มากขึ้น แล้วก็จะได้รู้ว่าถ้าจะเข้าเนี่ยควรทำยังไงบ้างครับ และถ้าหากว่ามีคำถามใดๆที่เกี่ยวกับ Scripter School นะครับ ก็ให้ไปคอมเมนต์ในคลิปแนะนำ Scripter School นะครับ ไม่ต้องแอดผมมาส่วนตัวนะครับ ขอบคุณครับ TweenService คืออะไร TweenService นะครับ มันเป็น Service หนึ่งที่ทำหน้าที่ในการสร้างแอนิเมชันให้กับสิ่งต่างๆ อย่างเช่น พวก part หรือโมเดลหรือ UI Object ต่างๆ ประเภทของแอนิเมชันที่ TweenService มันจะสร้างได้เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นพวก part ขยับหรือว่า กดปุ่มแล้วปุ่มเด้ง และที่สำคัญคือ TweenService มันสามารถสร้างแอนิเมชันให้กับสิ่งอื่นๆได้ อย่างเช่น สร้างแอนิเมชันในการล่องหนให้กับ part ซึ่งไอการที่เรามาสร้างแอนิเมชันแบบปกติอะมันทำไม่ได้ถูกต้องไหมครับไอการจะให้ part มันแบบค่อยๆล่องหนหายไปแบบเนี้ยเออปกติเราก็ทำไม่ได้ แต่ TweenService เนี่ยสามารถทำแบบนั้นได้ครับ ข้อดีของ TweenService เนี่ยก็คือมันใช้ทำแอนิเมชันได้ง่ายๆเลยครับ โดยที่ไม่ต้องคำนวณอะไรให้ยุ่งยาก หรือไม่ต้องมาทำแอนิเมชันด้วยตัวเองเลย ข้อดีต่อมาก็คือมันสามารถปรับแต่งแอนิเมชันได้ตามใจชอบเลยครับ เราอยากจะแก้ไขให้แอนิเมชันเป็นแบบไหนก็เราก็สามารถทำได้นะฮะ สามารถปรับแต่งระยะเวลาได้ สามารถปรับแต่งรูปแบบของการสร้างแอนิเมชันได้ สามารถปรับแต่งให้มันวนลูปได้ด้วย สามารถปรับแต่งให้มันเล่นแอนิเมชันแบบย้อนกลับได้ด้วย ข้อดีต่อมาก็คือมันมีรูปแบบแอนิเมชันให้เลือกใช้ได้ครับ โดยมันจะใช้กราฟนะครับในการสาธิตให้ดูก่อนว่ารูปแบบของแอนิเมชันนั้นอ่ะมันจะเป็นแบบไหน อย่างเช่น ถ้าเราใช้กราฟเป็นแบบ linear หรือก็คือกราฟแบบเส้นตรง ซึ่งกราฟแบบเส้นตรงเนี่ยมันก็คือจะเป็นกราฟแบบเป็นเส้นตรงไปเลยแอนิเมชันที่ได้ออกมามันก็จะเป็นแบบเส้นตรงนะครับก็คือมันค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าเราใช้เป็นรูปแบบแบบกราฟ exponential มันก็จะเล่นแอนิเมชันแบบในตอนต้น มันก็จะค่อยๆเล่นแอนิเมชันแบบช้าๆ แล้วในช่วงท้ายๆมันก็จะเล่นแบบรวดเร็วขึ้นมาเลยครับ เหมือนกับที่เราเห็นในกราฟ exponential อย่างเช่น สมมุติว่าผมทำแอนิเมชันให้ part มันค่อยๆเลือนหายไปแบบรูปแบบกราฟ exponential เนี่ยในตอนต้นๆที่แอนิเมชันมันเริ่มเล่นแล้ว มันจะค่อยๆเลือนหายแบบช้าๆ และพอในช่วงท้ายๆมันก็จะเลือนหายแบบรวดเร็วแบบฟึบไปเลย ก็ประมาณนี้ อีกข้อดีต่อมาเนี่ยสำคัญมากนะครับ ก็คือมันใช้ทำแอนิเมชันได้ทุกคุณลักษณะของ Object เลย ไม่ว่าจะเป็นสีความโปร่งใส หรือขนาดหรือ position ตำแหน่งของมัน TweenService ทำแอนิเมชันให้กับสิ่งเหล่านั้นได้หมดเลย แล้วอย่างคือมันทำแอนิเมชันได้หลาย ๆ คุณลักษณะในทีเดียวในรวดเดียวนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของมันที่มันแบบสำคัญมาก ๆสำหรับข้อเสียของ TweenService เนี่ยก็คือมันจะใช้ทำแอนิเมชันยาก ๆ ไม่ได้ อย่างเช่นแอนิเมชัน Combat แอนิเมชันต่อสู้ หรือว่าเอาง่าย ๆ คือมันสร้างแอนิเมชันให้กับตัวละครผู้เล่นไม่ได้เลย เพราะว่าแอนิเมชันพวกนั้นอ่ะมันเป็นแอนิเมชันที่มันซับซ้อนเกินไปแอนิเมชันพวกเนี้ยยังไงเราก็ต้องมาทำเองอยู่ดี TweenService มันเหมาะแค่กับแอนิเมชันที่มันง่ายๆแอนิเมชันที่มันแบบ part ชิ้นเดียวอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งก็คือบางครั้งเราใช้ TweenService อาจจะได้ผลลัพธ์ไม่ตรงกับที่เราต้องการ เพราะว่า TweenService เนี่ยเราสร้างแอนิเมชันด้วยการใช้เลข การใช้เลขกำหนดลักษณะกำหนดรูปแบบของแอนิเมชันนะฮะเราใช้เลขในการทำแอนิเมชันเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เราเขียนสคริปต์ไป เวลาที่เราสมมุติว่าใส่เลขของแอนิเมชันนี้เป็น สาม วิ แล้วเราลอง test ออกมาแล้วเรารู้สึกว่าไม่ชอบแอนิเมชันเราก็ต้องกลับมาแก้ใหม่เป็น สอง วิ แล้วก็ถ้าไม่ชอบอีกก็ต้องกลับมาแก้ใหม่อีก ก็คือเวลาที่เราทำแอนิเมชันโดยโดยใช้ TweenService เนี่ยเราต้อง test อยู่เรื่อยๆนะฮะค่อยๆ test ไปเรื่อยๆค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะชอบก็น่าจะแค่นี้นะครับสำหรับข้อเสียของ TweenService เนาะทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าเราจะใช้ TweenService ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์หรือว่า Client ดีสำหรับ TweenService นะครับมันใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์หรือฝั่ง Client แต่ข้อดีของการใช้ในฝั่ง Client เนี่ยก็คือมันจะลื่นกว่าเซิร์ฟเวอร์เนื่องด้วยว่า ใน Client เนี่ยเกม Roblox มันประมวลผลด้วยคอมของ Client เอง แต่ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์มันจะประมวลผลด้วยเซิร์ฟเวอร์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอา TweenService ไปประมวลผลในฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็ไม่ค่อย smooth เท่ากับฝั่ง Client เนาะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันประมวลผลให้คนทั้งกี่คนใน map อะเออมันก็มีหลายสิบคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ smooth เท่าฝั่ง Client นะครับกรณีเดียวที่เราจะใช้ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับก็คือในกรณีที่เราต้องการให้แอนิเมชันเนี่ยมันเล่นพร้อมกันให้แอนิเมชันเห็นเหมือนกันทุกคนนะครับทุกคนเห็นแอนิเมชันเหมือนกันหมดทุกคน คือถ้าเราเอา TweenService ไปรันแอนิเมชันในฝั่งของ Client น่ะในแต่ละ Client มันก็จะเห็นแตกต่างกันนะครับมันจะไม่เห็นเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเราจะกำลังมอง part เดียวกันอยู่ แต่แอนิเมชันที่เห็นน่ะมันคนละแอนิเมชันกันมันคนละช่วงเวลากัน บาง Client นะครับบาง player บางคนอาจจะเห็นตอนที่มันเริ่มแล้ว แต่สำหรับบางคนอาจจะเห็นตอนที่อีกคนหนึ่งมันเริ่มไป สิบ วิแล้วอะไรประมาณเนี้ยมันจะเห็นไม่เหมือนกันนะครับเอาง่ายๆ แต่ถ้าเราเอามาทำแอนิเมชันในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์เลย มันจะเห็นเหมือนกันทุกคนตัวแอนิเมชันน่ะมันก็จะเริ่มเล่นพร้อมกันหมดทุกคนเลยนะครับก็อันนี้เป็นข้อดีของการใช้ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์แต่โดยส่วนใหญ่นะครับมันไม่จำเป็นหรอกส่วนใหญ่เวลาที่เราทำแอนิเมชันเนี่ยเวลาที่เราใช้ TweenService ในการทำแอนิเมชันเราก็ต้องการทำแอนิเมชันเพื่อความสวยงามอยู่แล้ว เราไม่ได้ทำแอนิเมชันเพื่อให้gameplay มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับความสวยงามของ map เนี่ยมันก็จะไปอยู่ในฝั่ง Client นะครับอย่างเช่น TweenService เราต้องการให้มัน smooth กว่าฝั่งเซิร์ฟเวอร์เพราะงั้นก็ในฝั่ง Client ดีกว่านะครับและในคลิปนี้ผมก็จะสอนใช้ในฝั่ง Client ด้วยนะครับ TweenService ทำงานยังไง หลักการทำงานของ TweenService คร่าวๆนะครับก็คืออย่างแรกเราต้องตั้งค่าแอนิเมชันที่เราอยากจะทำก่อน ว่าจะให้แอนิเมชันนั้นมันเป็นลักษณะยังไง ว่าจะให้เราทำแอนิเมชันนี้ให้กับ part อะไร หรือให้กับ ยู ไอ อะไร เราก็กำหนดตั้งค่าให้มันก่อน แล้วจากนั้นเราก็จะส่งข้อมูลนี้ที่เรากำหนดไว้เนี่ยไปให้กับ TweenService ทางด้านของ TweenService ก็จะเอาข้อมูลที่ได้เนี่ยไปสร้างเป็น Tween ให้เรา ซึ่ง Tween เนี่ยมันก็คือแอนิเมชันนะครับเอาง่ายๆพอมันสร้างแอนิเมชันให้กับเราแล้ว เราสามารถเล่น tween นั้นได้ เราสามารถหยุดสามารถตรวจจับตอนมันเล่นจบได้ สามารถทำอะไรกับ tween นั้นก็ได้ ก็คือ TweenService เนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่ในการเล่นแอนิเมชันแต่มันมีหน้าที่ในการสร้างแอนิเมชันเฉยๆ แล้วมันก็จะส่งแอนิเมชันมาให้เรา เราสามารถมาเล่นแอนิเมชันนั้นได้ สามารถมาหยุด สามารถมาทำอะไรกับมันก็ได้ สามารถมายกเลิกก็ได้นะครับ สามารถทำได้ทุกอย่าง อันนี้ก็คือหลักการทำงานคร่าวๆของ TweenService โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในหน้า Roblox Studio เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนใช้ TweenService กันเลยนะครับแอนิเมชันที่ผมจะสร้างนี้เนี่ยจะเป็นแอนิเมชันที่ง่ายๆนะครับ ก็คือจะเป็นแอนิเมชันของ part เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยนะครับ ผมก็จะทำการสร้าง part มาหนึ่ง part นะ แล้วเราก็ Anchor ได้นะครับสำหรับการใช้ TweenService เราสามารถที่จะ Anchor ได้เลย ผมก็จะทำการขยายขนาดเล็กน้อยนะครับ โอเคเป็นสีเขียว จากนั้นผมก็จะทำการตั้งชื่อ part นี้นะครับว่า part A แล้วกันนะเป็นชื่อง่ายๆ เพื่อใช้ในการสาธิตให้ดู แล้วเราก็จะมาทำการเขียนสคริปต์ TweenService กันเลยนะครับ ทีนี้คุณก็ต้องเลือกแล้วว่าจะทำในฝั่ง Server หรือฝั่งของ Client ผมก็จะทำในฝั่งของ Client นะครับ เพราะว่าผมต้องการให้มัน smooth มากๆ แล้วก็มาทำในฝั่ง Client เลยนะครับ อันนี้ถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าฝั่ง Server กับฝั่ง Client คืออะไรก็ไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้ในช่องผมนะครับ คลิป Client versus Server นะครับ ลองไปดูกันได้ ซึ่งในฝั่ง Client นี้ผมก็จะทำใน Starter Player Script นะครับ ก็เพิ่มเป็น local script มานะฮะ ชื่อนี้ผมไม่อยากตั้งนะฮะ ขี้เกียจ ก็ อย่างแรกนะครับเราก็ทำการเข้าถึง Service นี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือ Tween Service นะฮะ ก็เขียนไป Tween Service เท่ากับเกม แล้วเราก็ต้องใช้ get service นะฮะ get service เนี่ยมันก็คือการเอา service service หนึ่งมาเนาะ ซึ่งมันจะใช้ก็ต่อเมื่อ service ที่เราอยากได้นั้น มันไม่ปรากฏมาอยู่บน Explorer นะฮะ เขาจะเรียก service เหล่านั้นว่า scriptable service นะครับ คือ service ที่ต้องทำการเขียนสคริปต์เท่านั้น ต้องได้ในสคริปต์เท่านั้นนะฮะ จะไม่ปรากฏมาบน Explorer ก็ทำการใส่ชื่อไปนะครับ Tween Service จากนั้นผมก็จะทำการเข้าถึงตัว part ที่เราสร้างมาก่อนนะฮะ ก็ local a เท่ากับ game workspace a นะฮะ ก็อยู่ตรงนี้ part a ของเรา แล้วผมก็จะทำการกำหนดคุณลักษณะของ animation ที่เราจะสร้างนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกเนาะ ก็คือการตั้งค่า ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน Tween Service เนี่ย มันจะมีฟังก์ชันและ method ที่มันมีให้มานะครับ method ที่สำคัญ method แรกก็คือ create method นี้เนี่ย แน่นอนการสร้าง Tween Service อะจะจำเป็นที่จะต้องใช้ method create ตรงนี้ด้วย ไม่งั้นจะสร้าง animation ไม่ได้ หน้าที่ของ method create นี้ก็คือมันจะรับการตั้งค่าที่เรากำหนดให้ แล้วมันก็จะเอาข้อมูลที่ได้นั้นอะไปทำเป็นตัว animation แล้วมันก็จะส่งออกมาให้เรานะมันจะ return ออกมาให้เราเป็นตัว animation เนาะ ซึ่ง parameter ก็มีอยู่ สาม parameter นะฮะ parameter แรกก็คือ instance หมายความว่าสิ่งที่เราจะสร้าง animation ให้มัน ซึ่งกรณีนี้ผมจะสร้าง animation ให้กับ part A นะฮะ ก็คือใส่ part A ไปนะครับ แล้วก็ comma ต่อมาพารามิเตอร์ที่สองนะครับ ก็คือ tween info หรือก็คือการตั้งค่านั่นเองนะ ซึ่ง tween info เนี่ยเราก็จะสร้างมาก่อนนะฮะเป็น tween info นะครับ เท่ากับ tween info new นะครับ ซึ่ง tween info มันเป็น data ประเภทหนึ่ง มันเป็นข้อมูลประเภทหนึ่ง เหมือนกับพวก color ทรี เหมือนกับพวก vector ทรี เหมือนกับพวก c frame อะไรประมาณเนี้ย มันเป็น Data ประเภทหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพิมพ์ชื่อว่า tween info ไปแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าลักษณะมันสีของมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู หมายความว่ามันไม่ใช่คำธรรมดาแล้ว ซึ่งก็เหมือนกับ Data อื่นเลยครับ การสร้าง Data ใหม่ขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องใช้ .new ในการสร้างนะครับ ก็เขียน .new ต่อท้ายไป ก็จะมี parameter มาเยอะแยะเลยนะครับ พารามิเตอร์แรกก็คือระยะเวลา ระยะเวลาของแอนิเมชันนี้ว่าจะให้มันเล่นจบตั้งแต่เริ่มจนถึงจบเนี่ย จะให้เวลามันกี่วินาที ซึ่งอันนี้ผมก็จะให้เวลาสัก สาม วิไปก่อน ถ้าเกิดว่า test แล้วไม่ชอบก็จะลองมาแก้ใหม่ได้ พารามิเตอร์ต่อมานะครับก็คือ easing style นะฮะ ซึ่งพารามิเตอร์นี้ก็เป็นพารามิเตอร์แบบ enum นะฮะ enum เนี่ยมันก็คือ data ประเภทหนึ่ง มันจะเป็น property ที่เราสามารถเลือกได้ มันจะมี choice มาให้เลือกเอาง่ายๆนะครับ ก็พิมพ์ไป enum นะ dot easing style dot นี่นะ อันนี้คือชื่อกราฟแต่ละประเภทนะครับ หรือก็คือรูปแบบของแอนิเมชันนะครับ ซึ่งก็เหมือนที่ผมบอกไปว่ารูปแบบของแอนิเมชันเนี่ยมันจะถูกกำหนดโดยกราฟนะครับ ซึ่ง easing style แต่ละประเภทเนี่ยแต่ละกราฟเนี่ยเราสามารถมาดูได้ในเว็บของทาง Roblox นะครับ ก็คือ Roblox Studio Documentation เนาะ ซึ่งข้อมูลเนี่ยมันก็ละเอียดมากและลึกมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นการอ่านก็อาจจะยากนิดหนึ่งเนาะ และมันก็เป็นภาษาอังกฤษหมดด้วยนะครับ ก็ลองมาดูก็ได้นะฮะ อืม ก็มี linear sine นะฮะ และ exponential ที่ผมบอกนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะฮะ ตอนต้นมันจะค่อยๆขึ้นทีละน้อย ค่อยๆเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยนะ และพอช่วงท้ายๆเนี่ยมันก็จะพุ่งขึ้นแบบเร็วเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีกราฟที่น่าสนใจอีกนะครับ อย่างเช่น bounce นะฮะที่มันจะเหมือนการเด้งเหมือนลูกบอลเด้งนะฮะค่อยๆเด้งขึ้นไป แล้วก็ elastic นะครับที่มันจะแบบแบบเนี้ยมันจะลงข้างล่าง แล้วมันก็จะขึ้นมามันจะแบบเหมือนยืดยืดหยุ่นนะฮะเหมือนยางอะฮะเออซึ่งส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่อันหรอกครับ อันแรกที่ใช้ก็คือ linear อันนี้ใช้บ่อย อาจจะเป็น quad ก็ใช้บ่อยเหมือนกัน หรือ exponential นะครับก็ใช้บ่อย exponential กับ quad เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกัน แล้วก็ bounce กับ elastic อันนี้ใช้บ่อย เกี่ยวกับการทำ จี ยู ไอ เนี่ยผมใช้บ่อยมากๆ bounce กับ elastic ก็ลองเลือกใช้ตามที่ตัวเองชอบเลยนะครับสำหรับอันนี้ผมก็จะใช้เป็น elastic แล้วกันนะฮะมันดูสนุกดี ก็กลับมาที่หน้า Roblox Studio นะครับ ผมก็จะใช้เป็น elastic นะครับ parameter ต่อมานะครับก็คือ easing direction นะซึ่งก็เหมือนเดิมครับ เป็นค่าเป็น enum ซึ่ง easing direction เนี่ยมันจะต่อจาก easing style เลย ก็คือมันจะเป็นทิศทางของ animation เรา ก็จะมีอยู่ สาม แบบสำหรับใครที่นึกภาพไม่ออกนะฮะ ก็ลองไปดูในเว็บ Roblox Studio Documentation นะครับนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ direction ก็จะมี in out แล้วก็ in out เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกับจากทาง Roblox นะครับ นี่นะครับ in กับ out เนี่ยมันก็คือมันจะสลับด้านกันเฉยๆนะ มันจะสลับด้านของกราฟเฉยๆ ส่วน in out เนี่ยมันก็ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันแบบยังไงนะก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ที่เขาใช้เนี่ยก็น่าจะเป็น exponential นะครับกราฟที่เขาใช้ เนี่ยจะเห็นได้ว่า in เนี่ยก็คือช่วงต้นหนืด แต่ช่วงท้ายแบบไปเร็วมาก ส่วน out ก็คือช่วงต้นจะเร็ว แต่ช่วงท้ายจะหนืดลงนะฮะ อันนี้เนี่ยเราต้องไปดูด้วยตาตัวเองมันถึงจะเข้าใจนะครับ ถ้าฟังผมอย่างเดียวก็ไม่เข้าใจหรอก ซึ่ง direction ที่ผมจะใช้นะครับก็คือจะเป็น in นะฮะเนาะ parameter ต่อมานะครับก็คือ repeat count อันนี้ก็คือเราอยากให้มัน repeat เท่าไหร่ อยากให้มันทำแอนิเมชันซ้ำแบบวนแอนิเมชันซ้ำกี่ครั้ง ซึ่งผมอยากจะให้มันวนซ้ำแบบไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดทำยังไง คุณอาจจะใส่เลขแบบเยอะๆมากๆ อย่าง เก้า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  ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำเพราะยังไงมันก็มีจุดจบครั้งที่ เก้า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  มันก็จะจบอยู่ดี ถ้าอยากจะให้มันวนลูปแบบไม่มีสิ้นสุดเลย ก็คือต้องใส่เลขเป็นจำนวนเต็มลบนะ อย่างเช่นลบหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับอันต่อมาก็คือ reverse มันหมายความว่าเราอยากจะให้แอนิเมชันนี้เนี่ย reverse หรือเปล่า ก็คืออยากจะให้มันย้อนกลับไหมนะ เวลาที่มันเล่นเสร็จอยากให้มันย้อนกลับไหม ให้มันเล่นย้อนกลับอีกครั้งไหม ซึ่งผมไม่อยากนะครับ ก็ใส่เป็น false ไป ถ้าใครอยากนะครับก็ใส่เป็นค่า true ไป นะครับ แต่ผมไม่อยากก็ใส่เป็น false นะฮะ ส่วนต่อมานะครับก็คือ delay time delay time อันเนี้ยก็คืออยากให้มัน delay กี่วิหลังจากที่ครั้งแรกเสร็จแล้ว อันนี้อันเนี้ยมันจะในกรณีที่มันวน loop เท่านั้น สมมุติว่า loop สัก สอง ครั้ง ไอ้ครั้งแรกเสร็จแล้ว เราอยากจะให้มัน delay สักกี่วิก่อนที่จะ loop ครั้งต่อไป ซึ่งผมอยากจะให้มัน delay สัก หนึ่ง วิแล้วกัน ก็ใส่ไปนะครับ ก็แค่นี้นะฮะ แล้วก็ได้ส่วนของการตั้งค่าแล้ว ได้ส่วนของ setting แล้วนะเป็น tween info นะครับ ก็เอาใส่ไปในพารามิเตอร์ที่ สอง ของของ create ได้เลย พารามิเตอร์สุดท้ายนะฮะก็คือ property table มันก็คือ table ของ property ที่เราอยากจะ tween ให้มัน ก็คือ property ที่เราอยากจะทำ animation ให้มัน ซึ่งมันใช้ได้กับทุก property เลยที่เป็นตัวเลขนะ ไม่ว่าจะเป็นค่า transparency หรือการล่องหน เอ่อ ค่า size นะฮะ ค่า vector ทรี ค่า position ได้หมดทุก property เลย นี่แหละข้อดีของมัน ซึ่งผมก็จะมาสร้าง property table ข้างนอกนี้นะฮะ ก็จะเอาเป็นคำว่า goal แล้วกัน ก็คือเป้าหมายสุดท้ายนะครับก็เติม s ไปด้วย แล้วก็เท่ากับเป็น table นะครับ สร้างเป็น table มา แล้วผมกด enter ไปครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจัดเรียงให้มันสวยงามนะฮะ property แรกที่ผมอยากจะให้มันทำ animation ให้ก็คือ position นะก็พิมพ์ไปเลย position นะพิมพ์ชื่อให้ถูกด้วยนะฮะ ชื่อ property นี้ก็เอามาจาก property ของ part เลยนะครับ นี่นะฮะ position ตรงนี้นะก็เอาก๊อปชื่อมาเลยนะครับ พิมพ์ให้ถูกนะฮะ พิมพ์ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ยให้ถูกด้วยนะครับ จากนั้นก็เท่ากับครับ แล้วก็ตามด้วยเป้าหมายที่เราต้องการจะให้แอนิเมชันเนี้ยมันไปจบ ซึ่งผมอยากจะให้มันให้ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ แล้วจุดจบของมันก็คือ เอาสักประมาณนี้ ประมาณนี้คือจุดจบของไอ้ part เนี้ยนะฮะ ว่าพอแอนิเมชันจบปุ๊บ มันก็จะค่อยๆเดินมาถึงตรงนี้นะ ก็แค่ copy position มาเลยครับ เท่ากับนะฮะ อันนี้อย่าลืมนะครับว่า position เนี่ยค่ามันต้องเป็น vector ทรี ถูกต้องไหม ก็ใส่เป็น vector ทรี แล้วก็ dot new ไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขให้ถูกต้องนะฮะ x y z นะก็ใส่ไปให้ถูกต้อง เราสามารถแก้ไข property นะ สามารถเพิ่ม animation ให้ property ได้หลาย ๆ หลาย ๆ property ใน animation เดียว เช่นอยากจะให้ part มันมี animation ของการขยายขนาดด้วยนะครับ ก็เป็น size นะครับเท่ากับนะฮะ แล้วผมก็จะเอาขนาดมานะอาจจะให้มันแบบมีความแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปมาเลย ซึ่งไซส์มันก็แน่นอนครับ vector ทรี dot new นะแล้วก็ใส่ไป ถ้าคุณอยากจะเพิ่ม property ของ animation ไปด้วย ที่อยากจะให้ TweenService เนี่ยมันสร้าง animation ให้ property คุณก็ทำการใส่ comma แล้วก็เพิ่มอีกได้นะครับ แต่ผมจะเอาแค่นี้ก่อน พอเราได้ตัว property table มาแล้วนะครับ ก็คือเป้าหมายที่อยากจะให้ animation เนี่ยไปจบตรงไหนนะก็ใส่ไป ก็เรียบร้อยครับ TweenService มันก็จะสร้าง animation นะครับ มันก็จะสร้าง tween ให้เราแล้วนะ อันเนี้ยก็คือเป็น tween หนึ่งละ ทีนี้เราสามารถที่จะทำการ local ให้มันได้นะฮะอาจจะตั้งชื่อว่า tween นะ แล้วก็เท่ากับมันจะ return เป็นตัว tween ออกมาให้เรา ตอนนี้เราก็ได้ tween แล้ว เราสามารถเอามาทำอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราจะเอามาทำแบบนี้ก็ได้ เอามาเล่นก็ได้ อย่างเช่นจะให้มันเล่นนะครับ อันนี้เนี่ย หลายๆ คนทำผิดพลาดนะครับ ก็คือสร้างแอนิเมชันมามาแล้ว แต่ว่าลืมกดเล่น มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างนั้นเราก็ต้องเอาเอาไอตัว tween เนี่ยมาเล่นด้วยนะครับ โดยการใช้ method ที่มีชื่อว่า play นะครับ มันก็จะเล่นแอนิเมชันให้เรานะลอง test ดูได้นะครับว่าจะ work หรือเปล่า ซึ่งมันก็เกิด error สาเหตุของ error นี้ก็คือเราเขียนสคริปต์ในฝั่งของ client แต่เราไปเข้าถึงใน workspace เลย ซึ่งมันบอกว่าไอ้ part A เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน workspace ใช่ไหมแต่มันอยู่นะครับ มันอยู่ แต่ว่าไอ้ตอนที่เราเข้าถึงเนี่ย ตอนที่เรา local อะณขณะนั้นเนี่ยมันยังไม่ถูก copy มาจากฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ ก็คือปกติเนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันต้อง copy ทุกสิ่งที่อยู่ใน workspace แล้วก็เอามาให้กับฝั่ง client นะครับ ซึ่งมันก็จะมี delay นิดหนึ่ง ซึ่งไอ้ระหว่าง delay เนี่ยเราดันไป local มันก่อน มันก็เลย error นะ วิธีการแก้ก็ง่ายๆนะครับ ก็แค่ ใช้ wait for child นะครับ แล้วก็ เออ นะครับ แค่นี้นะ ถ้าใครไม่เข้าใจ wait for child ก็ลองดูคลิปเก่าๆในช่องผมนะครับ มีสอนอยู่ แล้วเราต้องอย่าลืมแก้ไขจุดเริ่มต้นนะครับทำให้ part ไปอยู่ในจุดเริ่มต้นก่อนอ่าทำให้มันเป็นแบบเริ่มต้นก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ลองกด play ดูนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่า ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่ามัน work นะครับ นี่ดูใหม่นะแต่มันค่อนข้างที่จะแปลก แต่มันก็คือ work อยู่ดีนะฮะ ที่มันแปลกเพราะว่าเราไปกำหนดลักษณะให้มันแปลกเองนะครับ มันไม่ได้ผิดที่ TweenService มันผิดที่เราไปทำเองนะครับ อืม มันก็เป็นแอนิเมชันแบบแปลกๆประมาณนี้แหละนะ มันต้องฝึกทำนะครับ ต้องฝึกทำไปเรื่อยๆ เราก็จะกำหนดลักษณะหรือเราจะ setting ให้มันแบบได้ตามที่เราต้องการเองนะฮะในที่สุด โอเค งั้นผมก็จะมาลองแก้เล็กน้อย เอาเป็นเอาบ้าง อ่า แล้วก็ให้มันแบบวน loop ด้วยนะครับ แล้วก็ระยะเวลานี้มันเร็วไป เอาสักห้านะครับ แล้วก็ลองมาดูนะครับ นี่ฮะ จะเห็นได้ว่ามัน work นะฮะมัน work นะอ่าแล้วมันก็จะกลับ อันนี้มันกลับแล้ว มัน reverse แล้ว นี่ มันก็จะเป็นแอนิเมชันประมาณนี้นะจะเห็นได้ว่า property ที่จะเปลี่ยนมีอยู่ สอง อย่าง ก็คือ position ของมัน หรือว่าตำแหน่งของมันที่เปลี่ยน เห็นไหมครับ และอีก property หนึ่งก็คือ size ของมัน คือขนาดของมัน เนี่ย มันก็จะเป็นขนาดแบบนี้ เป็นรูปทรงแบบนี้นะ แล้วมันก็จะกลับไปเป็นขนาดเดิมของมัน ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ จริงๆ มันก็มีอีกหลายเรื่องที่เกี่ยวกับ TweenService ที่ผมยังไม่ได้สอน ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปลองศึกษาด้วยตัวเองนะครับ ศึกษาจากที่ไหนก็ได้เนาะ จะเป็นใน Roblox Studio Documentation ก็ได้นะครับ ใน Roblox Studio Documentation เนี่ยมันมีรายละเอียดลึกมากๆนะฮะ ก็ลองไปอ่านกันเอาเองนะครับ ผมสอนในคลิปเดียวไม่จบหรอกเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากจะให้ผมสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับ Roblox Studio เกี่ยวกับการทำ map เกี่ยวกับการเขียนสคริปต์นะฮะ ก็ให้พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่านนะครับว่ามีหัวข้อไหนที่น่าสนใจบ้างนะฮะ แล้วผมก็จะเอามาทำเป็นคลิปใน YouTube ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆที่มีสาระแบบนี้อีกนะครับในอนาคตก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ